สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับหมอนทองนะคะ วันนี้หมอนทองก็มีโปรโมชั่นแพ็กเกจของเครือข่าย ดีแทค นะคะ ของเดือนกรกฎาคมมาฝากให้กับทุกๆคนเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ดีแทค ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดนะคะ ได้โทรฟรีในเครือข่าย ดีแทค แล้วครั้งที่ครั้งแรกที่เราเปิดเบอร์ลงทะเบียนสมัครอินเทอร์เน็ต เราก็จะได้ประกันโควิดฟรีด้วยนะคะ สำหรับซิมที่ซื้อใหม่เปิดเบอร์ลงทะเบียนนะคะ ถึงจะได้แพ็กเกจนี้นะคะ แล้วก็สมัครภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ และทุกแพ็กเกจจะมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ นาน หก เดือน ก็หมายความว่าระยะเวลาของแพ็กเกจนี้นะคะ ให้ หก เดือนแล้วทุกๆเดือนเราก็เติมเงินเข้าไปเดือนละ สองร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยนะคะสำหรับแพ็กเกจแรกนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สิบ เมกะบิต ได้เน็ตไม่อั้น ไม่จำกัด ไม่ลดสปีดนะคะ ราคาเพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคารวมภาษีแล้วนะคะ สำหรับรหัสกดก็คือ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่สี่หกสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง ได้เน็ตความเร็วไม่อั้น ไม่ลดสปีด ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ ราคารวมภาษีแล้วอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง นะคะ สำหรับรหัสที่ใช้กดนะคะ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่สี่ห้าสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ราคาก็คือรวมภาษีแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ต้องการโทรด้วยก็ เติมเงินเพิ่มเข้าไปอีก ห้าสิบ บาท จะได้โทรฟรีทุกเครือข่าย นะคะ การโทรฟรีทุกเครือข่ายจะโทรฟรีนานครั้งละ สิบห้า นาที ถ้าโทรเกิน สิบห้า นาทีจะเป็นนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ สำหรับรหัสที่ใช้กดสมัครก็คือ ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก นะคะ สำหรับโทรฟรีจะมีต่ออายุให้ สาม เดือนนะคะ สำหรับแพ็กเกจของ ดีแทค นะคะ ในเดือนกรกฎาคมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันแพ็กเกจของเดือนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ